โดดน้ำโชว์หน่อยดิ
ม้วนม้วน
เร็ว
ม้วนหน้าม้วนหลัง
สามตลบ โอ้โหย
มันต้องมีตัวสปริง
เอาใหม่ได้
ได้ได้
เอาใหม่ไม่ได้
เอาใหม่เลย
หนาวหนาว หวานหนาว
ชุดแบบว่าไม่น่าจะลงน้ำ
โอ้โหย สุดยอด
ตีลังกาดิ
แล้วม้วนหลังได้ไหมม้วนหลังม้วนหลัง
ได้
อ่ะม้วนหลังเมื่อกี้ม้วนหน้าใช่ไหมนี่ม้วนหลัง เหนื่อยเหนื่อย
ม้วนหลังต้องม้วนตรงนี้
เออ
ม้วนนี้
ตรงไหนก็ได้
ม้วนนี้
โอ้ยอ้าวพี่อุ้มขึ้นแล้ว